พอขับเข้าไปใกล้ๆ เอาเฮ้ย พี่แกกลับกระโดดเข้าไปในป่าซะอย่างนั้น เห็นผู้ชายหน้าเหลี่ยมๆ ตัวดำๆ ผมยาว ยืนแลบลิ้นอยู่ สวัสดีคุณผู้ฟังช่องเชอรี่พาหลอนทุกคนนะคะ วันนี้พี่เชอรี่ก็มีเรื่องราวหลอนๆเรื่องหนึ่งที่พี่เชอรี่คิดว่ามันหลอนจนเพื่อนๆ ต้องลืมไม่ลงกันเป็นแน่ โดยมันเป็นประสบการณ์ของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ที่เขาได้ไปเที่ยวป่ากับเพื่อนๆ ซึ่งเรื่องราวความสยองขวัญที่เกิดขึ้นนั้น มันเกิดขึ้นตอนที่เขาขับรถไปที่พัก และก็ต้องขับผ่านโค้งร้อยศพ จนเจอผีหลอกทำเอารถของเขาเกือบคว่ำ พี่ก็ขอสมมุติว่าเขาชื่อภพก็แล้วกันนะคะ ในตอนนั้นภพไปล่องแพเดินป่าที่จังหวัดชุมพร และก็เดินทางกลับออกจากป่าตอนประมาณห้าโมงเย็น เพื่อที่จะนั่งรถกลับไปที่ตัวอำเภอ แต่มีคนโทรศัพท์มาบอกว่ารถที่จะเอามาส่งนั้นยางมันเกิดรั่ว ก็เลยต้องแวะเปลี่ยนยางก่อน ภพก็คิดว่างานเข้าซะแล้ว เพราะตัวเขาเองกะไว้ว่าพอกลับไปถึงอำเภอ และแยกย้ายกับเพื่อนบางส่วนแล้ว ก็จะขับรถย้อนกลับไปเที่ยวที่ชุมพรต่อ เพราะจองโฮมสเตย์ไว้แล้ว กว่ารถจะเปลี่ยนยางเสร็จและมารับพวกเขา ก็น่าจะประมาณทุ่มถึงสองทุ่ม เขาก็ไม่ค่อยแน่ใจ เพราะว่าฝนมันตกตลอดเวลา ซึ่งมันก็ดึกกว่าที่วางแผนเอาไว้อยู่พอสมควร เมื่อไปส่งเพื่อนกลุ่มหนึ่งแยกย้ายกันกลับกรุงเทพไปแล้ว พบกับเพื่อนอีกสามคนก็ไปโฮมสเตย์ที่ชุมพรกันต่อ แล้วพบก็เปิด Google Map เพื่อที่จะให้มันนำทางไป โดย Google Map บอกว่าเวลาที่ใช้เดินทางคือประมาณสองชั่วโมงกว่าๆ ในตอนนั้นก็ขับไปเรื่อยๆ ไม่ได้รีบอะไรมากนัก เพราะทุกคนทั้งเหนื่อยและเมื่อยล้า และก็เพื่อความปลอดภัย เพราะตอนนั้นมันดึกมาก แล้วเหตุการณ์แรกแห่งความสยองก็ได้เริ่มขึ้น ระหว่างที่ทุกคนในรถกำลังคุยกันอยู่ พบก็เห็นไกลๆแล้วว่ามีคนยืนอยู่ข้างทาง พอขับเข้าไปใกล้ๆ เอาเฮ้ย พี่แกกลับกระโดดเข้าไปในป่าซะอย่างนั้น ตอนนั้นพบเลยถามทุกคนว่าเห็นเหมือนกันใช่ไหม ทุกคนบอกว่ามีอะไร เขาก็เลยบอกว่ามีคนกระโดดเข้าไปในป่าเฉยเลยเมื่อกี้ ทุกคนก็บอกว่าไม่เห็นมีใครสักคน ในตอนนั้นพบก็ยังไม่คิดอะไรมาก เพราะเขาไม่ใช่คนกลัวผี แต่ก็เชื่ออยู่ว่ามันมี เขาจึงไม่ลบหลู่สิ่งเหล่านั้น พอขับไปได้เรื่อยๆ Google Map เริ่มที่จะแนะนำเส้นทางใหม่มาให้ ซึ่งมันเร็วกว่าเดิม เพราะถ้าเขาใช้ทางเดิม มันจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที แต่ถ้าเขาไปตามที่ Google Map แนะนำ มันจะเหลือแค่สี่สิบนาที เขาเลยหันไปถามเพื่อนทุกคน บอกว่าเอาไงดี ทุกคนตอบมาเสียงเดียวกันว่า ได้หมดถ้าสดชื่น เอาไงก็ได้ โดยในใจพบก็คิดไว้อยู่แล้วว่าทางลัดเส้นนี้มันต้องมีขึ้นเขาแน่ๆ แล้วเขาก็เริ่มขับไปตามทางที่มันแนะนำ ระหว่างทางบอกได้คำเดียวว่ามันมืดสนิท บ้านคนเนี่ยแทบจะไม่มีเลย โดยมันเป็นทางขึ้นเขาที่มีโค้งซ้ายขวาแบบทีๆ แถมยังขึ้นเขาสูงซะจนเจอหมอก แล้วอยู่ดีๆเพลงที่เปิดอยู่มันก็ดับ และ Google Map ก็ไม่ขยับ เพราะอยู่สูงจนสัญญาณขาดในรถ ทุกคนชักรู้สึกแปลกๆ แต่ไม่ได้นึกถึงผีหรืออะไร แต่รู้สึกว่า เฮ้ย ทางมันใช่เหรอวะ ไปได้จริงเหรอเนี่ย พบอดทนขับมาจนเจอด่านทหาร และก็โดนเรียกตรวจตามปกติของเขา ก่อนออกจากด่านก็ถามพี่ทหารไปว่า พี่ครับ ทางเส้นเนี้ยมันไปอำเภอนี้ได้ไหม และจะมีขึ้นเขาอีกหรือเปล่า พี่ทหารบอกไปได้ครับ ทางปกติแล้ว พบก็เริ่มโล่งใจว่าไม่ต้องขึ้นเขาแล้ว แต่เส้นทางข้างหน้าก็ยังมีโค้งเล็กโค้งน้อยอยู่เต็มไปหมด และพบก็ไปสะดุดตาอยู่โค้งหนึ่งที่มีแต่ศาลเจ้าและศาลพระภูมิทิ้งตลอดข้างทาง เขาก็ไม่ได้คิดอะไร พอไฟหน้ารถสาดไปที่หัวโค้ง เขาก็เห็นผู้ชายหน้าเหลี่ยมๆ ตัวดำๆ ผมยาว ยืนแลบลิ้นอยู่ แล้วเขาก็กลัวจนขนลุกจากเท้าไปถึงกลางหลัง แต่ก็ยังขับรถต่อไปอย่างมีสติ โดยที่ในใจคิดว่ามันต้องใช่แน่ๆ ตอนนั้นคนอื่นหลับกันอยู่ พบจึงทำเป็นเนียนปลุกทุกคนขึ้นมา บอกว่าช่วยกันดูให้หน่อย ว่าถนนเส้นนี้ชื่อถนนอะไร เพื่อนคนอื่นๆก็งงว่าพบให้หาทำไม ในใจตอนนั้นเขาไม่อยากพูดอะไรเลย เพราะเกรงว่าทุกคนจะกลัว ระหว่างที่ทุกคนกำลังหาว่าถนนนี้คือที่ไหน ชื่ออะไร เขาก็เห็นสี่แยกไฟแดงไกลๆ โดยก่อนที่จะถึงไฟแดง ไฟถนนเริ่มสว่างมากขึ้น ซึ่งเหตุการณ์ต่อไปนี้ก็ต้องบอกเลยว่า ถ้าใครไม่มีสติ มันก็สามารถทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เลย เพราะจู่ๆก็มีผู้ชายวิ่งเข้ามาใส่หน้ารถ จนพบตกใจหักหลบ และจอดรถอยู่ตรงนั้น แต่พอจอดรถเปิดกระจกไปมอง ทุกอย่างกลับว่างเปล่า มีแค่เพียงความมืด และครั้งนี้เขาไม่ได้เห็นคนเดียว เพื่อนที่นั่งข้างคนขับก็เห็นอยู่ด้วยเหมือนกัน แต่เพื่อนอีกสองคนที่นั่งข้างหลังไม่เห็น เพราะว่ากำลังหาชื่อถนนกันอยู่ เขารู้สึกโมโหกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอามากๆ ตอนนี้ไม่ได้กลัวแล้ว แต่รู้สึกว่าถ้ามึงมาแบบนี้ มึงตั้งใจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ มึงไม่ได้มาดีแน่ๆ เขาพยายามมีสติและขับรถอย่างปลอดภัย แล้วทันใดนั้นเพื่อนคนที่นั่งเบาะหลังฝั่งซ้าย ก็ร้องตะโกนเสียงดังด้วยความตกใจ โคบบอกว่าใจเย็นๆ เห็นอะไรให้เงียบไว้ก่อน ถ้าเป็นไปได้ก็หลับตาไปเลย และเพื่อนคนนั้นก็ก้มหน้าหลับตา พลางพูดว่ามันเกาะอยู่ข้างๆรถ ในขณะที่เพื่อนคนอื่นๆต่างก็งง เพราะว่าไม่มีใครเห็นอะไรเลย พบก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจ นิ่งไว้ แล้วหลังจากนั้นทุกคนคือเงียบไม่มีการพูดอะไรกันอีก และรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากๆ ใน Google Map บอกว่าอีกสิบนาทีจะถึงที่หมาย แต่มันเหมือนเวลาผ่านไปเป็นชั่วโมง ทุกอย่างมันดูอึมครึม และบรรยากาศมันกดดันมากๆ จนขับรถไปถึงโฮมสเตย์ แล้วพบก็เล่าเรื่องนี้ให้ป้าเจ้าของฟัง ป้าบอกว่าฟังแล้วขนลุกเลยลูก เพราะเส้นนี้ดึกๆไม่มีใครเขาขับกันแล้ว โดยจะมีคนเจอกันเยอะมาก และก็เกิดอุบัติเหตุ เพราะเจอคนโผล่มาตัดหน้ารถเหมือนแบบนี้เลย และพบก็ถามไปอีกว่า ป้าเคยเห็นตรงที่เขาทิ้งสารไว้ข้างทางเยอะๆไหม ป้าบอกว่าเคยเห็น ตรงนั้นมันน่ากลัวมาก ซึ่งคนแถวเนี้ยเขาจะรู้กันว่ามันมีผีอยู่ตรงนั้น ส่วนมากคนที่ตายแถวนั้นจะเป็นคนนอกพื้นที่ที่ผ่านมา ทุกคนที่ได้ฟังถึงกับขนหัวลุก พบกับเพื่อนเลยพูดเล่นกันว่า มึงมาแบบนี้ ถ้าอยากได้บุญก็มาให้หวยกูสิ เดี๋ยวกูจะทำบุญไปให้ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ เพราะพบถูกหวยเลขทะเบียนรถของเขา วันต่อมาเขาก็เลยไปทำบุญตามที่บอกกับวิญญาณเหล่านั้นไว้ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ หลอนกันมากเลยใช่ไหมคะ การเดินทางในบางครั้งเราอาจจะต้องใช้เครื่องมือในการนำทาง ซึ่งก็คือ จี พี เอส นั่นเอง แล้วก็อาจจะได้ทดลองไปใช้เส้นทางแปลกๆใหม่ๆ เราจึงควรจะเดินทางแบบมีสติ แล้วก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้พี่เชอรี่ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ